เครือข่ายเนี่ยแหละเราก็เลยได้ไปเที่ยวไปด้วยกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทนายด้วงมีอะไรดีๆเนี่ยเขาจะชวนผม ผมไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเขาชวนผมต้องทำไง
อ๋อครับ
แล้วผมอาชีพผมเนี่ยก็เป็นนักธุรกิจ นะครับนักธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วก็อาชีพทางการเมืองด้วย
โอ
อดีตก็เคยลงสส
้
พรรคไทยรักษาชาติร่วมกับท่านจตุรนต์ฉายแสง
โอ้ครับผม
นะครับ ก็เกือบได้นะครับ
<laughs>
แต่ไม่ได้สอบตกนะครับเป็นว่าที่ผู้สมัครสส
ครับ <laughs> ครับ
เพราะเขายุบพรรคผม นะครับแค่ไม่อยากให้เราเกิดเท่านั้นแหละก็ไม่เป็นไร
ครับ
ยังมีเวลาอีกก้าวอีกนานยาวนานครับผม ชื่อจริงเปี่ยมโกมลโสพลคุณพินิจนะครับ
อืม
ชื่อเล่นก็คือนายกเบี้ยวไปไหนเขาก็เรียกนายกนายกกันทั้งบ้านทั้งเมืองครับ
อืม อืม
ไปจังหวัดไหนไปยันอุดรขอนแก่น ไปถึงบึงกาฬก็เรียกผมนายกหมดแหละ ทุกวันนี้ผมก็ยังเป็นนายกเบี้ยวอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะประสบความสำเร็จกับเรื่องเครือข่ายก็ได้นะครับ
อืม
ครับผม
เพราะผมจะตั้งใจทำแค่นี้
เออ
นะครับ
โอ้
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านครับขอบคุณครับ
โอ้
อีกท่านหนึ่งครับพี่ด้วงเลยครับ เชิญเรียนเชิญพี่ด้วงครับ
เออ
ผมด้วงนะฮะ ที่เรื่องที่ตื่นเต้นที่คุณหนุ่มเล่าให้ฟัง
ฮะ
อืม
ตื่นเต้นจริงๆผมอะ
ครับ
อืม
แล้วก็มีเรื่องตื่นเต้นอีกเรื่องคือเรื่องลูก
อืม
ที่มันหายปวดบ่าไหล่ เขาปวดมาประมาณ 2-3 ปีนะ ก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นและดีใจอีกเรื่องนะ ก็คงไม่มีอะไรเขาคงต้องหาความรู้ไปเรื่อยๆผมก็
อืม
ครับผม
พยายามอยู่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่พิงค์สักนิดหนึ่งครับพี่พิงค์
เอาพี่พิงนิดหนึ่งค่ะ
เรียนเชิญพี่พิงค์
ชื่อสุปราณีถ้วยทิพย์นะคะ ชื่อพริ้งก็เป็น back office ให้เขาอะค่ะ
อืม
อ่
อ้
ก็ทำธุรกิจ
า
า
ลูกขึ้นมา เขาทำอะไรเขาก็ต้องทำอย่างนั้นแหละคือมีหน้าที่สนับสนุน
อ๋อค่ะ อ่าเฮียเจริญรุ่งเรือง
สุดยอดมากๆนะครับ
<laughs> สนับสนุนตลอด
สนับสนุนตลอดใช่ไหมพี่